สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้นักเรียนคงจะเรียนอยู่บ้านนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะคะ เพราะว่าเราจะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องนะคะ ความหมายของคำค่ะ ซึ่งความหมายของคำเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกัน อันแรกก็คือความหมายโดยตรงนะคะ ความหมายโดยตรงเนี่ยมันง่ายมากเลยก็คือนักเรียนไปเปิดพจนานุกรมอะค่ะ แล้วมันมีความหมายยังไงอยู่เนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ คือความหมายโดยตรง อย่างเช่นคำว่าเสือ ถ้านักเรียนไปเปิดเจอนะคะ ในพจนานุกรมเนี่ย ก็จะมีการอธิบายความหมายว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง อันนี้จะเรียกว่าความหมายโดยตรง ส่วนอีกอย่างหนึ่งจะเรียกว่าความหมายโดยนัยนะคะ ความหมายโดยนัยเนี่ย ถ้านักเรียนไปเปิดพจนานุกรม นักเรียนอาจจะไม่เจอความหมายค่ะ แต่จะเป็นความหมายในการเปรียบเทียบเชิงอุปมา แล้วก็เราเนี่ยจะเข้าใจกันนะคะ คำว่าเราในที่นี้ก็คือคนไทยเนี่ยค่ะนะคะ จะเข้าใจกันเองเลยว่า คำนี้มันหมายถึงว่าอะไรกันแน่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็หยิบสมุดมาจดได้เลยนะคะ ความหมายของภาษาโดยนัยหรือคำที่มีความหมายโดยนัย หมายถึงคำที่ไม่ได้แปลความหมายตรงตัว คำว่าตรงตัวก็แสดงว่า ในพจนานุกรมนั่นเองใช่ไหมคะ ตามพจนานุกรม แต่จะแปลความหมายในเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งทุกคนในสังคม คำว่าในสังคมก็คือสังคมไทยเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ จะเข้าใจความหมายนั้นเป็นอย่างดี ทำไมชาวต่างชาติถึงไม่เข้าใจความหมายในลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นขั้นกว่าค่ะนักเรียนนะคะ ความหมายในเชิงเปรียบเทียบเนี้ยมันจะมีการสะสมโดยการฟังได้ยินนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องสะสมมาเรื่อยๆค่ะ จนบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ที่มาค่ะว่าทำไมจึงเปรียบเทียบแบบนั้น ทีนี้ชาวต่างชาติเนี่ยเวลาเขาได้ยินเนี่ยเขาจะเป็นความหมายที่ตรงตัวถูกต้องไหมคะ เขาได้ยินว่าเสือเขาก็จะนึกถึง tiger คือเสือเลยทันที แต่ว่าถ้าเราพูดประโยคบอกว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นเสือผู้หญิง คราวนี้มันไม่ได้แปลว่า tiger หรือแปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมละ แต่หมายถึงคนที่ทำไมคะ เจ้าชู้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความหมายโดยนัยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีตัวอย่างของคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันหลายคำเลยนะคะ เตรียมตัวจดนะคะ ว่าคำไหนเนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง คำแรกค่ะ ก็คือคำว่าดาว นักเรียนเคยเห็นดวงดาวใช่ไหมคะ ที่มีแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า ถ้าเป็นความหมายนี้ก็จะเป็นความหมายโดยตรงนะคะ คือสิ่งที่เห็นเป็นดวงบนท้องฟ้าเวลามืด แต่ถ้าครูพูดประโยคบอกว่านภัสราเป็นดาวโรงเรียน คราวนี้เราไม่ได้เอานภัสราขึ้นไปแขวนอยู่บนท้องฟ้าแล้วระยิบระยับแล้ว แต่หมายถึงว่านภัสราเป็นบุคคลที่แบบเด่นนะคะ อาจจะสวยเด่นนะ เขาก็เรียกว่าดาว มีคำหนึ่งถ้านักเรียนเข้ามหาวิทยาลัยนักเรียนจะได้ยินค่ะ คำว่าเดือน เดือนจะหมายถึง เดือนจะหมายถึงผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่าเก้าอี้คำว่าเก้าอี้ถ้าครูพูดบอกว่าสมิธนั่งอยู่บนเก้าอี้สีขาวอันนี้จะเป็นความหมายโดยตรงก็คือที่สำหรับนั่งมีขาแต่ถ้าครูพูดบอกว่าซิโก้หลุดจากเก้าอี้ผู้จัดการทีมชาติไทย คราวนี้ซิโก้ไม่ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วแต่ซิโก้หลุดจากตำแหน่งผู้จัดการทีม เห็นไหมคะว่าความหมายโดยนัยเนี่ยเราต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ทันทีว่าคำนั้นเนี่ยหมายถึงเก้าอี้จริงๆหรือว่าเป็นคำที่ใช้ในเชิงเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ คำต่อไปคำว่าเพชรค่ะเพชรเนี่ย สวยนะคุณแม่มีเพชรแหวนเพชรอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นแก้วเนาะที่มีค่ามีแสงแวววาวอันนี้เป็นความหมายโดยตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดครูพูดประโยคที่บอกว่า J.K. Rowling ค่ะเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงวรรณกรรมอังกฤษคราวนี้ J.K. Rowling ไม่ได้มีเพชรค่ะแต่ J.K. Rowling เป็นบุคคลที่มีคุณค่ามีความสามารถ คราวนี้ก็จะเป็นความหมายโดยนัยนั่นเองนะคะ คำต่อไปคำว่ากาค่ะนักเรียนเคยเห็นกาใช่ไหมคะกาเนี่ยมันจะเป็นนกสีดำๆค่ะแล้วกาเนี่ยในความคิดของคนไทยเนี่ยมันจะเป็นนกที่รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดเนอะเราไม่ค่อยเลี้ยงกาไว้ในบ้านเนอะมันไม่น่ารักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นคนที่ อาจจะรูปร่างหรือว่าฐานะหรืออะไรที่ไม่ดีเนี่ยค่ะเราก็จะมีเรียกเขาว่ากา อย่างเวลานิทานมันจะมีคำสำนวนหนึ่งที่บอกว่ากาในฝูงหงส์อย่างเงี้ยนักเรียนเคยได้ยินไหม เราก็จะหมายถึงคนที่ทำไมคะฐานะต่างกันแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ฐานะเนี่ยสูงกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้น พอคำว่าหงส์ก็เข้าใจทันทีเห็นไหมสีขาวกับสีดำก็ตัดกันเรียบร้อยแล้วเนาะหงส์มันก็จะเป็นนกจำพวกหนึ่งค่ะ นะคะลำตัวใหญ่ค่ะคอยาวเลยนะโหสวยสง่ามากเลยเขาก็เลยมักจะเอาหงส์เนี่ยค่ะนะคะไป เป็นคำที่ใช้เรียกนะผู้หญิงค่ะที่สวยสง่า อาจจะเป็นคุณหนูนะมาจากตระกูลที่สูงส่งร่ำรวยอะไรแบบนี้แล้วมันก็จะมีคำที่แบบว่าติดมาด้วยแบบอุ๊ยผู้หญิงคนนั้นน่ะราวกับนางหงส์ ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยต้องคอยาวถูกต้องไหมแต่เขาทำไมคะเขาเนี่ยดูแบบสูงส่งดูแบบ ร่ำรวยอะไรแบบนี้นะคะเป็นต้น คำต่อไปนกขมิ้นนกขมิ้นนี่ไม่แน่ใจว่านักเรียนจะรู้จักหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเป็นคนโบราณเนี่ยพอเวลาบอกว่านกขมิ้นปุ๊บสิ่งที่คิดต่อไปเลยก็คือคนที่แบบเร่ร่อนนะคะไม่มีที่พักที่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งนะคะจริงๆในความคิดของครูแล้วเนี่ยครูก็คิดว่านกขมิ้นเนี่ยนะมันก็เป็นนกชนิดหนึ่งอะที่มันไม่มีที่พักหรอกและนกชนิดอื่นก็ไม่มีที่พักเหมือนกันอย่างนี้ครูก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเปรียบเทียบนกขมิ้นกับคนที่เร่ร่อนมันเป็นการที่แบบรับจำกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราใช้เป็นปกติแล้วนะคะ หมู เวลานักเรียนเห็นหมูปุ๊บสิ่งที่นักเรียนจะแบบคิดถึงสิ่งแรกเลยก็คือ ทำไมคะ อ้วนถูกต้องไหมเวลาที่แบบเพื่อนนั่งกินข้าวอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าหมู แน่นอนค่ะเราไม่ได้บอกว่าเพื่อนเนี่ยกำลังกินหมูแต่เรากำลังจะบอกว่าเพื่อนเนี่ยกำลังจะอ้วนเหมือนหมูแล้วอย่างเงี้ยก็จะเป็นความหมายโดยนัยนะคะ คำว่าหมูค่ะนอกจากความหมายโดยนัยที่แปลว่าอ้วนแล้วเนี่ยมันยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือแปลว่าง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าข้อสอบหมูหมูข้อสอบภาษาไทยหมูหมูมันก็แปลว่าข้อสอบภาษาไทยทำไมคะง่ายมากนะคะ แต่ถ้าครูบอกว่าข้อสอบภาษาไทยหินไม่ได้แปลว่าครูกำลังเอาข้อสอบไปชั่งกิโลถูกต้องไหมแต่มันหมายถึงว่าข้อสอบนี้ทำไมคะยากมากนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความหมายโดยนัยนะคะ คำต่อไปค่ะตอไม้จริงๆเราจะพูดแค่ตอเฉยๆอย่างเช่นเนี่ย เรื่องเนี้ยเดี๋ยวก็เจอตอไม่ได้แปลว่าเขากำลังจะไปขุดต้นไม้ถูกต้องไหมแต่กำลังจะเจออุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ขัดขวางทำให้งานครั้งนี้ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอเนี่ยค่ะมันก็เป็นลักษณะของความหมายได้โดยนัยได้อีกเช่นกันนะคะ ดวงใจ ดวงใจถ้าดวงใจนี้เป็นสิ่งที่แบบมนุษย์ทุกคนต้องมีถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับเวลาเราพูดถึงดวงใจเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นศูนย์รวมจิตใจคนที่ไม่มีหัวใจเนี่ยแน่นอนตายอันนี้คือความหมายโดยตรง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยมันก็จะหมายถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเช่นเวลาที่บอกว่าลูกๆเป็นดวงใจของพ่อแม่ไม่ได้แปลว่าเอาลูกเนี่ยเข้าไปอยู่ในตรงหน้าอกของพ่อแม่แต่ความหมายก็คือลูกทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญของพ่อแม่นะคะ งูเห่า งูเห่าเป็นงูชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงนะคะแต่ถ้านักเรียนเคยได้ฟังนิทานเรื่องหนึ่งนะคะนักเรียนจะทราบว่าเราเปรียบเทียบงูเห่าเนี่ยกับคนกลุ่มที่มีลักษณะก็คือไม่รู้จักบุญคุณคนแล้วก็อกตัญญูเคยได้ฟังไหมคะชาวนากับงูเห่าอะค่ะที่เขาบอกว่าชาวนาเนี่ยเดินไปแล้วก็เจองูเห่ากำลังจะตายชาวนาก็เลยหยิบงูเห่าขึ้นมาแล้วก็กอดให้ความอบอุ่นจนงูเห่าเนี่ยพ้นจากความตายแต่สุดท้ายงูเห่าเนี่ยก็กัดชาวนาจนตาย อันนี้ต้องบอกว่านิทานนะคะถ้าเป็นเรื่องจริงนักเรียนเจองูเห่าก็อย่าไปอุ้มนะคะไม่งั้นเนี่ยครูว่านักเรียนน่าจะตายก่อนนะคะ เรื่องนี้ความหมายโดยนัยคืออะไรหมายถึงคนที่ไม่รู้จักบุญคุณนั่นเองนะคะเราก็จะเรียกพวกนี้ว่างูเห่าหรือปัจจุบันนี้เราจะได้ยินคำคำหนึ่งงูพิษค่ะนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมในละครเนอะ ผู้หญิงคนนี้งูพิษชัดๆมีเสียง inner เล็กน้อยนะ เราจะแปลว่าผู้หญิงคนนี้เขามีพิษไม่เขาจะหมายถึงคนที่ทำไมคะหลอกลวงนะคะหักหลังคนอื่น อะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของความหมายโดยนัยเช่นกันนะคะ ไฟเขียว เดี๋ยวพอ ปิดเทอมนี้คุณพ่อไฟเขียวให้นักเรียนไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนได้แปลว่าคุณพ่อไปอยู่ที่สี่แยกแล้วก็เปิดไฟเขียวไฟแดงใช่หรือไม่ไฟเขียวคำนี้ถ้าเป็นความหมายโดยนัยจะหมายถึงอนุญาตนั่นเองนะคะ เขี่ย เขี่ยเป็นอาการใช่ไหมเอามือแบบเขี่ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยทำไมคะออกไปหรือใช้เท้าไอ้เวลาเขี่ยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขี่ยออกไปเนี่ยมันทำไมมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอ่ะเหมือนกับถ้าครูพูดบอกว่านักเรียนเขี่ยผักออกจากจานอันนี้ความหมายโดยตรงหรือโดยนัยคะ ความหมายโดยตรงเนาะแล้วเขี่ยเก่งด้วยเนาะแยกแยะสารแบบเก่งมากเลยนะคะสามารถรู้ว่าอันไหนเป็นหมูอันไหนเป็นผักนะคะเขี่ยละเอียดเลยแต่ถ้าครูพูดประโยคใหม่บอกว่านะคะ สมชายถูกเขี่ยออกจากตำแหน่งไม่รู้เหมือนกันว่าสมชายขึ้นมาเป็นประธานในหัวได้ยังไงตอนนี้นะคะนึกคนอื่นไม่ออกเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำไมคะ ปลดออกนะคะแล้วเขี่ยเนี่ยพอใช้คำว่าเขี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะแบบเป็นการออกจากตำแหน่งแบบ ไม่ได้เต็มใจนะคะอันนี้ความหมายโดยนัยนะคะ คำต่อไปคำว่าดับค่ะดับนึกภาพนะในห้องไฟสว่างเลยแล้วทำไมคะ ดับมืดหมดเลยมันก็โยงไปถึงเรื่องของความตายก็ได้นะคะ หรือถ้าครูตั้งเขียนประโยคบอกว่าโอ้โหเด็กผู้หญิงคนนี้อนาคตดับวูบไม่ได้แปลว่าอนาคตของเขาทำไมคะมีไฟโชติช่วงชัชวาลอยู่แล้วอยู่ดีๆก็ไฟดับลงแต่ความหมายถ้านักเรียนลองนึกภาพนะมีเทียนอยู่เล่มหนึ่งอ่ะกำลังสว่างเลยอ่ะเสร็จแล้วปรากฏว่าเทียนเล่มนี้ไฟดับลงมันก็เปรียบเทียบว่าอนาคตของนักเรียนเนี่ยก็เหมือนกับแสงไฟนะคะแล้วพอเวลามีลมมีอะไรพัดมาเนี่ยค่ะมันก็ดับลงเขาก็เลยใช้คำว่าดับเนี่ยเป็นความหมายโดยนัยนะคะในเชิงเปรียบเทียบได้เช่นกันนะคะ สุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกเป็นตัวละครนะคะในนิทานเกือบทุกเรื่อง ที่แสดงให้เห็นถึงความเจ้าเล่ห์นะคะแต่จริงๆแล้วสุนัขจิ้งจอกเนี่ย มันมีความเจ้าเล่ห์ยังไงบ้างอย่างในนิทานเรื่องอะไรนะคะที่นักเรียนรู้จักลูกหมู3ตัวไหมที่แบบไปปลอมเป็นคุณยายใช่ไหมแล้วก็ไปหลอกใช่ไหม เอ๊ะลูกหมู3ตัวเปล่าครูจำไม่ได้แล้วหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่านะ นะอ่ะสรุปแล้วกันว่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์เนาะมันเป็นคำที่มีความหมายถึงคนที่ทำไมคะเจ้าเล่ห์เราอาจจะไม่เรียกเต็มก็ได้อาจจะเรียกแค่ว่านางจิ้งจอกเคยได้ยินไหม ใครที่อ่านนิยายจีนบ่อยๆอะค่ะนะคะก็จะรู้จักจิ้งจอกเก้าหางแล้วจิ้งจอกเก้าหางมันก็จะลิงก์ไปถึงอะไรนะผู้หญิงใช่ไหมที่มีเสน่ห์ยั่วยวนหลอกอะไรอย่างเงี้ยทำให้ ผู้ชายเนี่ยมาทำไมหลงเสน่ห์พอเวลาเราใช้คำว่าจิ้งจอกเนี่ยนะเราจะรู้สึกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความหมายโดยนัยอีกเช่นกันนะคะ นกพิราบ นกพิราบ ในกีฬาใหญ่ๆค่ะเขาจะมีในวิธีเขาจะมีการปล่อยนกพิราบเราก็บางคนก็ทราบใช่ไหมคะว่านกพิราบเนี่ย มันก็เป็นนกชนิดหนึ่งนั่นแหละแต่มันมีความหมายโดยนัยหมายถึงสันติภาพค่ะเพราะว่าในคัมภีร์ไบเบิลค่ะของศาสนาคริสต์โบราณเนี่ยเขาเชื่อว่านกพิราบเนี่ยก็คือพระเยซูหรือว่า พระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี ความหมายโดยนัยว่าหมายถึงสันติภาพหรือความสงบสุขอะไรประมาณนี้นะคะ นกฮูก นกฮูกนกฮูกกับคนไทยเนาะไม่ค่อยอันนี้เราจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมนกฮูกจึงมีความหมายโดยนัยหมายถึงคนฉลาดหรือคนมีปัญญาอันนี้ครูว่าน่าจะเป็นมาจาก ตะวันตกมากกว่านะคะเพราะว่านกฮูกเนี่ยเป็นสัตว์ของ เขาเรียกว่าอะไรนะเทพเจ้าที่มีปัญญานะในกรีกก็เลย มันจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาเด็กแรกเกิดหรือว่าให้ของขวัญเด็กเนี่ยค่ะถ้าเป็นนกฮูกเนี่ยก็จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยฉลาดขึ้นนะคะอ๋อป่านนี้นักเรียนก็วิ่งไปหานกฮูกมาอุ้มใหญ่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็เลยบอกว่ามีความหมายโดยนัยว่านกฮูกเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นคนที่มีความมีปัญญาหรือลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือนกฮูกเนี่ยมันจะเป็นนกที่แบบช่างสังเกตเวลามองเนี่ยมันจะมองเห็นแบบศัตรูได้เร็วอะไรประมาณนี้เขาก็เลยให้ เป็นลักษณะของคนที่มีปัญญานะคะในการที่จะมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่งนั่นเอง ลิงค่ะอันนี้ครูต้องอธิบายไหมคะว่าหมายถึงใคร ความซุกซนใช่ไหมเวลาเราคุณพ่อบอกว่าโอ้โหเป็นลิงเป็นค่างนี่เขาไม่ได้หมายถึงว่าเอาลิงเข้ามาไว้ ในบ้านแต่หมายถึงใครคะตัวเด็กๆเนี่ยแหละค่ะนะคะที่มีความซุกซนนั่นเองนะคะ เต่า เต่านี่ก็ลักษณะของมันคือความช้ามีคนบอกว่าขับรถจนเต่ากัดยางแสดงว่า ช้ามากคือเต่าเนี่ยขนาดเดินช้าๆแล้วยังเดินมากัดยางรถได้นี่แสดงว่าคนนั้นเนี่ยขับรถทำไมคะช้ามากๆนะคะ แพะค่ะแพะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะที่มีความหมายโดยนัยเวลาเราเจอข่าวค่ะในหน้าหนังสือพิมพ์บอกว่าจับแพะไม่ได้แปลว่าตำรวจเนี่ยไปจับแพะจริงๆแต่หมายถึงจับคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะแล้วก็ทำไมคะ เหมือนกับถูกกล่าวหาเนาะเพราะอะไร เพราะอันนี้น่าจะมีที่มาจากในสมัยโบราณค่ะ มีการนำแพะมาบูชายัญค่ะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคนที่นำแพะมาบูชายัญเนี่ยพ้นจากบาป ก็เลยเกิดสำนวนที่บอกว่าแพะรับบาปนักเรียนเคยได้ยินไหมคะ พอต่อมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหลือแค่ว่าเวลาที่หาคนรับผิดแทนเนี่ยค่ะนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าจับแพะอย่างเงี้ยค่ะ แพะเนี่ยจึงมีความหมายโดยนัยก็คือผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือได้รับโทษแทนผู้ที่กระทำผิดแท้จริงนะคะ ตีนแมว ตีนแมวเนี่ยมันเป็นลักษณะของสัตว์ก็คือแมวใช่ไหมคะ มันคืออุ้งเท้าของแมวอะแต่เวลาเราพูดถึงตีนแมวเนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงของความน่ารักของอุ้งเท้าแมว แต่เราจะหมายถึง พฤติกรรมของแมวที่เวลาเดินมันช้ามันเบามาก คือแมวเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่เดินแล้วไม่มีเสียงเลยค่ะนักเรียนไม่ว่าจะไปเดินบนหลังคาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยเรียกโจรค่ะ หรือขโมยที่ย่องเข้าบ้านว่าตีนแมว ไม่ได้แปลว่าโจรหรือขโมยมีตีน แมวจริงๆ แต่มีพฤติกรรมเหมือนกับ การเดินของแมวที่เบามากๆนะคะ ตุ๋น ตุ๋นนะคะ จริงๆอ่ะตุ๋นจนเปื่อยอ่ะมันเป็นความหมายโดยนัยที่แบบเหมือนกับคนที่ถูกกระทำเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ สุดท้ายเลยก็คือเขาก็ไปเปรียบเทียบว่าคนที่โดนตุ๋นเนี่ยก็คือเหมือนคนที่ทำไมคะโดนหลอกลวงนั่นเองนะคะ เสือนอนกิน เสือนอนกิน อันนี้เป็นสำนวน และแต่ว่ามันจะหมายถึงคนที่ได้รับผลประโยชน์หรือผลกำไรโดยไม่ต้องลงทุนลงแรง ถ้าครูจะอธิบายอย่างเช่นอ่ะ ไปอะไรนะ ไปปลูกห้องเช่าใช่ไหมคะ ให้คนได้เช่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเก็บอะไรคะ รอเก็บค่าเช่าอย่างเดียว อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเสือนอนกิน ก็คือคุณไม่ต้องลงแรงทำอะไรแล้วอะแล้วสุดท้ายคุณก็ได้ผลประโยชน์กลับมานะคะ เทพธิดานางฟ้า เวลาที่ชมใครว่าเป็นนางฟ้าเนี่ย เราไม่ได้แปลว่าเขามาจากสวรรค์จริงๆ แต่เราหมายถึงว่าเขาเนี่ยมีความดีความสวยนะคะ ชักใย รูปภาพในรูปภาพเนี่ยจะเป็นใยแมงมุมนะคะ แต่การชักใยเนี่ยจะหมายถึงนักเรียนนึกถึงหุ่นกระบอกอะค่ะ ที่มีคนใช้เชือกนะคะ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นซ้ายทีขวาทีเพื่อให้ทำตามที่คนเชิดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการชักใยเนี่ยจึงหมายถึงผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง แต่คนที่แสดงออกก็คือหุ่นตัวนั้นถูกต้องไหมนักเรียน จะอยู่เบื้องหน้านะคะ ถังแตก ถังแตก หมายถึงคนที่จนมากๆค่ะ ไม่แบบเหมือนล้มละลายหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเรียกว่าถังแตก เพราะว่านึกภาพนะ มันไม่สามารถเก็บอะไรได้แล้วอะคือหมดตัวแล้วนะคะ ทีนี้ภาพที่เอามาให้นักเรียนดูเนี่ยคือภาพขนมชนิดหนึ่งค่ะในสมัยอดีตนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนในสมัยอดีตเนี่ยค่ะที่กินขนมชนิดนี้ต้องเป็นคนที่แบบจนนะคะ เพราะว่าราคาขนมต่อชิ้นเนี่ยถูกมากค่ะ แต่ว่ากินแล้วมื้อนึงเนี่ยอิ่มง่ายๆเลยนะคะ เขาก็เลยเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมถังแตกนั่นเองนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ขนมถังแตกราคาไม่ถังแตกแล้วนะคะ ราคาแบบไม่ถูกนะคะ แต่ก็ยังเรียกชื่อขนมชนิดนี้ว่าขนมถังแตกอยู่นะคะ หนอนหนังสือที่มาของหนอนหนังสือเนี่ยมีหลายที่มามากเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าอ่านหนังสือจนทำไมคะ อ่านแต่หนังสืออย่างเดียวจนหนอนขึ้น ก็เลยเรียกคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเนี่ยว่าหนอนหนังสือนะคะ หรืออะไรนะ คนที่อ่านมี ในหนังสือเนี่ยมีหนอนยัวเยี้ยไปหมดเลยนะคะ เขาก็เลยเรียกไอ้หนอนชนิดนี้ที่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยค่ะนะคะ มันจะมีแบบมันมีเขาเรียกอะไรแมลงชนิดหนึ่งอะค่ะที่อยู่ในหนังสืออะค่ะเขาก็เลยเรียกคนที่ชอบอยู่กับหนังสือเนี่ยค่ะว่าหนอนหนังสือ แต่ไม่ได้แปลว่าเราอะไปเรียกไปเจอหนอนจริงๆนะ แต่คนที่อยู่กับหนังสือนะคะเป็นประจำค่ะ ก็เลยเรียกว่าคนที่ชอบหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือค่ะเอาละค่ะ วันนี้ครูคิดว่านักเรียนคงรู้จักกับคำที่มีความหมายโดยนัยนะคะ แล้วก็ใช้คำเหล่านี้เนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะ ถูกความหมายด้วยนะการที่คนไทยเราเนี่ยนะคะ ได้ใช้คำแบบนี้นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยมีจินตนาการค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเปรียบเทียบคำนะ เป็นความเขาเรียกว่ารุ่มรวยในการใช้ภาษา ใครที่ใช้ภาษาแบบนี้ได้และเข้าใจความหมายได้เนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยใช้ภาษาไทยได้เป็นอย่างดีสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทบทวนบทเรียนแล้วก็ทำการบ้านที่ค้างไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ